เรามาดูกำไรค่ายรถยนต์ญี่ปุ่น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะครับ ว่าแต่ละค่ายกำไรเป็นยังไงบ้าง เราจะมาเริ่มที่ยี่ห้อแรกนะครับ Toyota Motor ประเทศไทยนะครับ กำไรปีล่าสุดนะครับ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยสิบห้า ล้านบาทนะครับผม ลดลง สองจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ กำไรเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเก้า ล้านบาทนะครับ เรามาดูค่าต่อไปนะครับ อีซูซุ ตรีเพชรเซลส์จำกัดนะครับ กำไรปีล่าสุดนะครับ สองหมื่นสามพันเก้าสิบเก้า ล้านบาทนะครับ เพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมา หกสิบห้า นะครับ สิบสามจุดศูนย์แปด เปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าเพิ่มขึ้นเยอะทีเดียวเลยนะครับ สำหรับ อีซูซุ ตรีเพชรนะครับ ซึ่งปี หกห้า นะครับ กำไรอยู่ที่ สองหมื่นสี่ร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทเลยนะครับ เพิ่มขึ้น สามพัน กว่าล้านเลยนะครับ มาดูต่อไปนะครับผม Honda Automobile ประเทศไทยนะครับ กำไร ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบหก ล้านบาทนะครับ จากปี หกสิบหก นะครับ เพิ่มขึ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบเจ็ดจุดหกสาม เมื่อเทียบกับปี หกห้า นะครับ ซึ่งก็เพิ่มขึ้นเยอะกว่า อีซูซุ นะครับผม มีแต่รถเก๋งนะครับ กำไรปี หกห้า นะครับ อยู่ที่ ห้าพันสิบสอง ล้านบาทนะครับ สำหรับ Honda นะครับ มาดูต่อไปนะครับ Mazda Sales ประเทศไทยจำกัดนะครับ ปีล่าสุดกำไรอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบห้า กว่าล้านบาทนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพิ่มขึ้น สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเทียบกับปี หกสิบห้า นะครับ เพิ่มขึ้นเยอะมากๆนะครับ เนื่องจากมีการปรับโครงสร้างบางอย่างภายในบริษัทนะครับ ทำ ทำกำไรได้มากขึ้นนะครับ ปี หกสิบห้า คือกำไร หนึ่งล้านสามแสน กว่าบาทเองนะครับ สำหรับ Nissan ยังไม่มีข้อมูลออกมานะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องของเรานะครับ แนะนำรถมือสองหรือรถมือสองเปลี่ยนสัญญาหรือข่าวสารต่างๆ วงการรถยนต์นะครับ ทุกการกดไลค์ กด Subscribe ของคุณนะครับ เป็นผู้สนับสนุนของเรานะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ